สวัสดีค่ะ พบกับ Honda Lady ส้มจี๊ดกันอีกแล้วนะคะ และตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Honda ค่ะ แน่นอนนะคะ วันนี้ส้มจี๊ดนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปส่องรถยนต์ Honda ค่ะ รุ่นสวยๆ พร้อมกับโปรเด็ดๆค่ะ ดูเพลินเดินสบายอย่างแน่นอนค่ะ และพิเศษวันนี้ค่ะ ส้มจี๊ดจะพามาชมรถซีดานรุ่นยอดนิยมจาก Honda ทั้ง สาม รุ่นนะคะ เรียกได้ว่าเอาใจลูกค้าทุก segment เลยค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่คันแรกนะคะสำหรับรถซิตี้คาร์ยอดขายอันดับหนึ่ง Honda City Turbo ใหม่ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับความสปอร์ตแรงประหยัดที่มีครบจบในคันเดียวค่ะ ด้วยชุดแต่ง อาร์ เอส รอบคันได้ feel สปอร์ตพรีเมียม กระจังหน้าแบบ Gloss Black ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ ที่มาพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล และไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี สวยคมชัด พร้อมเสาอากาศแบบครีบฉลาม และที่โดดเด่นมาก ๆ เลย คือความแรงของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร วี เทค Turbo หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ที่ให้ทั้งความแรงแต่ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร เพิ่มความสะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วยแอปพลิเคชัน Honda Connect ที่สามารถปลดล็อกรถหรือสตาร์ทเครื่องยนต์ผ่านแอปได้อีกด้วยค่ะ เข้ามาที่ภายในนะคะ รู้สึกได้ถึงความกว้างขวางมาก ๆ เลยค่ะ เบาะนั่งดีไซน์ใหม่แบบหนังกลับ ตกแต่งด้วยด้ายแดง ได้ลุคสปอร์ต คอนโซลหน้าแบบ Piano Black พร้อมหน้าจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay ส่วนเบาะนั่งด้านหลังก็กว้างขวาง เดินทางไกลก็นั่งสบาย และที่ขาดไม่ได้เลยคือความปลอดภัยที่มีให้ครบครัน เรียกได้ว่าขับขี่อย่างมั่นใจ ไปได้ไกลทุกเส้นทางแน่นอนค่ะ เป็นเจ้าของ Honda City ได้ง่ายๆ ด้วยแคมเปญพิเศษเกินห้ามใจ Honda ช่วยผ่อนเดือนละ สองพัน บาทนาน สิบสอง เดือน พร้อมดอกเบี้ยพิเศษค่ะ มาต่อกันที่ Honda Civic Turbo อาร์ เอส รถยนต์สปอร์ตซีดานยอดนิยม หล่อเท่มีสไตล์ ด้วยดีไซน์ภายนอกแบบ อาร์ เอส Design ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ที่ช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยว ขับบนถนนดูเท่ มีเอกลักษณ์มาก ๆ เลยค่ะ ส่วนภายในก็ออกแบบให้มีความสปอร์ตในทุกจุด ทั้งคอนโซล มาตรวัด รวมถึงเบาะหนังตกแต่งด้วยด้ายสีแดง รวม ๆ แล้วก็ให้ feel ความสปอร์ตมาเต็มมาก ๆ เลยค่ะ อีกหนึ่งจุดขายที่โดนใจสายสปอร์ต คือเรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร วี เทค Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า ที่แรงเทียบเท่าเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร แต่ประหยัดน้ำมันเทียบเท่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร ทั้งแรงทั้งประหยัดโดนใจส้มจี๊ดสุดๆ ไปเลยค่ะ เรื่องระบบความปลอดภัย Honda Civic Turbo อาร์ เอส คันนี้ มาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้ยังมี Honda Lane Watch ระบบแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ช่วยเพิ่มความมั่นใจตลอดทุกการเดินทางค่ะ และตอนนี้ก็มีโปรเด็ดห้ามพลาดกับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัย หนึ่ง ปี และฟรีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทอีกด้วยค่ะ และเมื่อพูดถึงพรีเมียมซีดานสุดหรูจาก Honda ก็นึกถึงรุ่นไหนไม่ได้เลยค่ะ นอกจาก Honda Accord Hybrid คันนี้ค่ะ ที่ส้มเห็นครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกสะดุดตานะคะ ดีไซน์ภายนอกสปอร์ตพรีเมียมค่ะ เหนือกว่าด้วยสมรรถนะที่ทรงพลังด้วยระบบสปอร์ตไฮบริด ไอ เอ็ม เอ็ม ดี ระบบไฮบริดอัจฉริยะ ที่เครื่องยนต์ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าทรงพลัง สอง ตัว ให้กำลังสูงถึง สองร้อยสิบห้า แรงม้า แต่ประหยัดน้ำมันดีเยี่ยมถึง ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร และปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง สาม แบบ นอกจากนี้ยังใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน น้ำหนักเบา เก็บพลังงานได้เยอะ จ่ายพลังงานได้เร็ว และมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ระบบกล้องมองภาพรอบทิศทาง และระบบช่วยจอดอัจฉริยะ ทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนดีไซน์ภายในก็ให้ความประณีตผสานความสปอร์ตพรีเมียมหรูหรา ห้องโดยสารกว้างขวาง พร้อมเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกล้ำสมัยมากมาย นอกจากนี้เรายังมีรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร วีเทค Turbo ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และยังรองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า อีกด้วยค่ะ หากใครฟังแล้วอยากเป็นเจ้าของ Honda Accord Hybrid พิเศษรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมข้อเสนอพิเศษอื่นๆ และสำหรับรุ่นเทอร์โบ รับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัย หนึ่ง ปี และข้อเสนอพิเศษอื่นๆ อีกด้วยค่ะ ท่านไหนสนใจต้องรีบแล้วนะคะ เพราะข้อเสนอพิเศษนี้ถึงแค่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นค่ะ สนใจสามารถคุยกับที่ปรึกษาการขายได้เลยค่ะ แค่คลิกปุ่มแชทหรือลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกับ Honda นะคะ